สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 18 มกราคม 2566 ตอนนี้เป็นตอนที่ 101 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ดวงจีนให้ดูกันต่ออีกนะครับ อันนี้เป็นดวงผู้หญิงนะครับ ดิถีวันธาตุไม้กะ เกิดในเดือนซิมนะครับ ซึ่งเป็นตอนต้นของฤดูใบไม้ผลิเป็นเดือน 7นะครับธาตุซิมนี่คือธาตุทองนะครับ ถ้าเราดูให้ดีครับ ดิถีวันไม่ได้รับการส่งเสริมจากฤดูกาลเลยนะครับ เรียกว่าซิกเหลงนะครับ ส่วนราศีบนก็ได้รับการสนับสนุนเพียงตัวเดียวคือตัวยิ้มนะครับ ก็ไม่นับถือว่าไม่ได้รับการส่งเสริมนะครับ ก็ถือว่าดิถีวันอ่อนแล้วนะครับ ราศีล่างนี่ก็ไม่มีเลยนะครับไม่มีไม้ไม่มีน้ำเลยนะครับ ถือว่าดิถีอ่อนนะครับ ดิถีอ่อนแต่ถ้าเราสังเกตดวงให้ดีนะครับ ของเขา จะมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ที่สนับสนุนดิถีวันนะครับ ข้างบนนี้ก็มีตัวสนับสนุนดิถีวันนะครับ เขาว่าอาศัย2ตัวนี้นะครับ แต่ถือว่าดวงนี้เดียงดิถีอ่อนนะครับ แล้วก็ วันกับเดือนก็ชงกันด้วยนะครับ ฉะนั้นดวงนี้ ต้องอาศัยธาตุน้ำกับธาตุไม้มาช่วยนะครับ อันนี้เราก็มาดูนะครับ ข้อมูลส่วนตัวของเขานะครับ เจ้าชะตาทำธุรกิจร่วมกับสามีนะครับทำเกี่ยวกับการผลิตเสาเข็มสร้างบ้านนะครับ กับแผ่นปูน ปูพื้นบนบ้านแต่ละชั้น ต้องออกไปติดต่อทำธุรกิจ ร่วมกับสามีบ่อยๆ ทั้งช่วยสามีดูแลการผลิตด้วยนะครับ ช่วงถนนชีวิตเดินอีกนะครับ ปี 2528 ปีนั้นปีอิกทิวนะครับ อายุ 34 นะครับเขาแต่งงานนะครับ ถนนชีวิตเดินซิงนะครับ ปี 2540 เป็นปีเต็งทิวนะครับ อายุเขา46ธุรกิจที่ได้ทำอยู่ก่อนหน้านี้นะครับไปได้ด้วยดีคือก่อนหน้าตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ธุรกิจเขาไปได้ด้วยดีอยู่นะครับ อันนี้ครับเพราะว่าเป็นธาตุไม้ครับ ส่งเสริมดิถีวันนะครับ เป็นธาตุไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็ เขาไปได้ด้วยดีนะครับ พอมาตัวซิงนี่ครับ พอมาตัวซิงนี่เขาเริ่มมีปัญหานะครับเนี่ยถนนชีวิตเดินตัวซิงนะครับ ในปี 2540 นะครับปีเต็งทิ่วเขาก็ธุรกิจเขาเริ่มมีปัญหาเลยนะครับ เพราะประเทศไทยเจอวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศนะครับ เวลานั้นนะครับ ทำให้ มีปัญหาเกี่ยวเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะทำให้ธุรกิจเขาได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ เราก็มาดูนะครับ ถนนชีวิตเขาเดินซิงนะครับ ซิงมันก็ไม่ได้ส่งเสริมดิถีวันนะครับ แล้วก็เฮงกับตัวนี่คือไฉโคนะครับไฉโคสองตัวก็เฮงกันนะครับ เฮงกันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ไฉโคนี่ควรจะ ชงนี่กลับไม่เป็นไรนะครับหรือฮะไม่เป็นไรแต่ถ้าเฮงผัวไห่นี่กลับมีปัญหานะครับ อันนี้เขาเฮงกันในตัวนะครับเนี่ย เขาเรียกเฮงในตัวซิงกับซิงเฮงกัน เพราะว่าเรื่องเฮงกันเอง อันนี้นะมีอยู่ในคลิป ตอนที่3นะครับ มีพูดไว้นะครับเฮงชงผัวไห่นะครับ ให้กลับไปดูได้นะครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับ ช่วงปี 2540 ปีเต็งทิ่วนะครับ เขาเริ่มมีปัญหาแล้วครับเรื่องธุรกิจนะครับเราก็มาดูครับ เต็งตัวเต็งนะครับ ตัวเต็งกับตัวยิ้มนะครับมันพาคีกันนะครับ ไอ้นี่ตัวท่าสำคัญของดวงเขานะครับเพราะเขาต้องพึ่งสองตัวนี้นะครับ ถูกคะปั๊บเขาก็มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้ความหมายจับซิงคืออิ่งนะครับหมายถึงเกี่ยวเรื่องเอกสารสัญญานะครับเรื่องเช็คเรื่องเอกสารสัญญาเขามีปัญหานะครับตอนนั้น เรื่องออเดอร์ลูกค้าอะไรนี่ก็หดหายไปเลยนะครับ ให้ไปดูความหมายของจับซิงที่เป็นอิ่งนะครับ เป็นเจี้ยอิ่งหรือเพียงอิ่งก็ได้นะครับนี่ครับ แล้วก็นี้เข้ามา ตัวทิ่วนะครับ อันนี้ตัวเต็งพาคีตัวยิ้มในดวงครับแล้วนี้ตัวทิ่วนี่เขาก็มา ตัวทิ่วนี่เขามาผัว กันนะครับตัวทิ่วนะครับ ตัวทิ่วในมาผัวกับในดวงครับ ทิ่วมันผัวกับซิงผัวกับโง่นะครับ นี่ครับ ทิ่วผัวกับซิงไห่กับโง่ ทิ่วนะครับผัวกับซิงแล้วไห่โง่ ถ้าสงสัยกลับไปดูตอนที่3นะครับที่มีพูดถึงเฮงชงผัวไห่นะครับ นี่ครับ ก็คือไม่ดีนะครับ ปีเต็งทิ่วมานะครับ เขาก็มีปัญหานะครับพอมาปี 2541 ปีโบอิงครับอายุ47ยังอยู่ในถนนชีวิต ของซิงอยู่นะครับ สถานการณ์ก็ยังไม่ดีนะครับเพราะอะไรนะครับเราก็มาดูนะครับ อิงนะครับเขา อิงนะครับเขาก็มาชงกับซิมนะครับ อิงตัวนี้ธาตุสำคัญของเขามาชงอีกนะครับไอ้นี่ในดวงก็ชงอยู่แล้วแล้วมาชงซ้ำอีกนะครับ เขาก็เลยยังมีปัญหาเรื่องธุรกิจการค้าอยู่นะครับ แล้วก็ตัวโบ ตัวนี้นะครับมันก็ มาพิฆาตตัวยิ้มซึ่งเกี่ยวเรื่องเอกสารเป็นธาตุสำคัญเขาอีกนะครับในดวงก็พิฆาตแล้วเนี่ยมาพิฆาตซ้ำอีกครับ ทำให้ในช่วงนั้นนะครับ เขาก็ยังมีปัญหาอยู่อีกนะครับ แล้วมา ปี 2542ครับปีกี่เบ้า ปีเบ้านี่ตัวกะตัวกี้นี่คือตัวใช้เกี่ยวลาภของเขานะครับการเงินเขาก็มาหะกับดิถีวันนะครับที่เป็นตัวกะนะครับ เนี่ยทำให้การเงินเขามีปัญหาด้วยนะครับ แล้วตัวเบ้าตัวนี้นะครับ มันเป็นยิ้มของดิถีวันนะครับ ตัวนี้นะครับ มันมา ไตมันเป็นไตภาคีที่เลยครับ มาดูนะครับอิงเบ้าซิงเลยนะครับ อิงกับซิงนะครับ ตัวเบ้าปีจอนะครับ มันก็เป็นอิงเบ้าซิง ถ้าบอกว่ามันในดวงเนี่ยมันตัวนี้เป็นตัวยิ้มนะเป็นตัว ให้โทษนะครับแทนความจริงธาตุไม้เป็นธาตุสำคัญเขาแต่เป็นตัวยิ้มนะครับ ตัวยิ้มนี่ ถ้าสงสัยให้ไปดูคลิปตอนที่99นะครับตอนที่แล้วตอนที่99มีพูดถึงเรื่องยิ้มนะครับ อย่ายิ้มนะครับ ถนนชีวิตเขาเดิน พอถนนชีวิตเขาเดินตัวเบ้าก็เป็นยิ้มอีกนะครับ ตัวยิ้มตัวนี้ก็เริ่มมีปัญหาอยู่แล้วครับ แทนที่จะดีนะครับ เขาก็ไตภาคีทิศอีกนะครับอิงเบ้าซิงครับ ไตภาคีกับในดวงนะครับ ในดวงเขามีอิงมีซิงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวยิ้มนะครับ แล้วคราวนี้พอปี2548เขามาเขาถนนชีวิต พอ2548ปีนั้นเป็นปีอิกอิ้วนะครับ อิกอิ้วมันตัวอิ้วตัวเนี้ยมันก็มาชงกับตัวนี้นะครับ มาชงกับตัวถนนชีวิตเขาด้วยครับปีจรมาจะชนกับถนนชีวิตก็ไม่ได้นะครับ ถนนชีวิตเขาเป็นยิ้มแล้วมาเจอตัวนี้ก็เรียกจี่นะครับสองตัวเจอกันเรียกจี่กับยิ้มหรือบางคนเรียกปวยยิ้มนะครับ ปกติธรรมดา ถ้าไม่มีตัวเบ้าอยู่ตัวนี้มาก็ไม่ค่อยดีนะครับ เขาเรียกปวยยิ้มมานะครับคราวนี้มัน มีตัวเบ้าตัวนี้อยู่ด้วยนะครับถนนชีวิต ถ้าอยู่ในดวงก็มีผลไม่ดีเหมือนกันนะครับแต่นี่มันอยู่ในถนนชีวิตก็มีผลเหมือนกันนะครับ เรียกว่ามันเจอป่วยยิ้มครับหลิวนี้เรียกว่าหลิวนี้ชงตัวองค์นะครับ ในภาษาจีนเขาเรียกอย่างนี้นะครับเนี่ย ตัวองค์ตอนนี้เขาเดินมาที่เบ้าแล้วอิ่วมา ปีนั้นปีจรอีกอิ่วเขาเรียกหลิวนี้ชงตัวองค์นี่ก็ถือว่า มีเรื่องเหมือนกันนะครับแล้วเป็นป่วยยิ้มด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นธาตุสำคัญเขาแต่เป็นป่วยยิ้มเป็นยิ้มนะครับ นี่ครับ แล้วตัวอีกก็มาหะตัวแกในดวงเขาอีกนะครับ เขาเกิดเวลาแกอีโง่นะครับ ตัวอีกก็มาหะตัวแกอีกนะครับ ตัวแกนี่ก็หมายถึง ดาวสามีหมายถึงอาชีพการงานด้วยเขาด้วยนะครับ มาหะอีกนะครับนี่ครับ แล้วปรากฏว่าในปีนี้นะครับสามีเขา ไปหาหมอแล้วหมอตรวจพบเป็นมะเร็งครับ ตัวนี้ธาตุทองก็หมายถึงดาวสามีเหมือนกันนะครับเป็นป่วยยิ้มครับ ก็มีปัญหา กับสามี สามีก็เลยมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ พอปี2552ครับปีกีทิว ตัวกี้ก็มาหาตัวไก่นะครับในดิถีในดวงนะครับ ตัวทิวนี่ก็มาไห่กับผัวกับตัวซิงกับตัวโง่อีกนะครับ ทำให้ในปีนั้นสามีเขาเสียชีวิตแล้วครับ เขาอายุ58ซึ่งสามีเขาอายุเท่ากับเขาเลยนะครับเกิดปีเดียวกันสามีเขาในดวงนะครับช่วงปีเดียวกันอันนี้ที่เขาเสียครับ เขาว่าเฮงชงผัวหายฮะวุ่นวายเหมือนในดวงสามีเขาถ้าไปดูในดวงสามีเขานะครับ เขามีทั้งเฮงชงผัวหายวุ่นวายไปหมดทั้งฮะทั้งอะไร ทำให้สามีเขาเสียชีวิตในช่วงวัยนี้ครับ พอถนชีวิตเดินซิงนะครับ ซิงนี่ก็เขาเรียกกลัวสวหงจับนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีนะครับ นี่สวนะครับ แล้วตัวซิงมาธาตุทองแล้วนะเขาเรียกกลัวโสหงจับมันก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ กลัวโสหงจับนี่ครับ มันจะมีปัญหาหลายๆอย่างครับ เป็นเรื่องไม่ดีครับ เนี่ยถนนชีวิตเขาเดินมานะครับ เป็นตัวนี้นะครับถ้าเราดูในถนนชีวิตเขานะครับ เนี่ย ตัวนี้แต่ตัวนี้เขาเดินมาเขาดีมากนะธุรกิจการค้าเขาดีมากนะหลังจากที่เขาย่ำแย่นี่ครับ ตัวซิงเนี่ยเขาย่ำแย่ตัวนี้เขาฟื้น ธุรกิจฟื้นขึ้นมา ประเทศไทย เศรษฐกิจประเทศไทยเริ่มฟื้นตัวเขาก็ได้รับอานิสงส์จาก พวกบ้านอสังหาริมทรัพย์เริ่มกลับมาขายดีเขาก็ธุรกิจเขาก็เดิน ไปได้ด้วยดีนะครับพอตัวเบ้าตัวนี้มาเขาก็มีปัญหาเกี่ยวเรื่องสามีด้วยนะครับ พอตัวยิ้มเนี่ยเขาถือว่าเขาดีนะครับธุรกิจเขาต้องการส่งเสริมดิถีวันนะครับ เดินไม้เดินไฟนี่ไอ้เดินไม้เดินน้ำนี่เขาดีนะครับเพราะดิถีเขาอ่อนนะครับ พอมาตัวซิงนะครับ ตัวอิงตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับชงนะครับแต่ก็ยังไปได้พอตัวซิงนะครับ เราก็มาดูนะครับถนนชีวิตเดินตัวซิง ปี2564นะครับเป็นปีซิงทิ่วนะครับกลัวเจอกลัวส่งจำนะครับในดวงก็มีแกนะครับ นี่มาก็เรียกกลัวส่งจับก็จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะครับ กลัวส่งจับนะครับ แล้วตัวทิ่วนี่ก็ทั้งผัวทั้งไห่กับโง่กับซิงในดวงอีกนะครับ เนี่ยแล้วเดือนสิงหาเนี่ยเป็นปีซิมนะครับ เป็นเดือนปีซิมนะครับเดือนปีซิมก็ในดวงเขามียิ้มนะครับยิ้มก็มา พิฆาตโตเปี้ยนะครับ เฮ้ยอิงจี้เจี๊ยนะครับ เรียกเฮียวอิงต่อเจี๊ยภาษาจีนเขามีปัญหาเขาเรียกเฮียวอิงต่อเจี๊ยตัวยิ้มมาพิฆาตตัวเปี้ยนะครับ ช่วงเดือนนั้นนะครับ ในดวงเขามียิ้มเกิดปียิ้มเกิดปีหยิมซิงครับ แล้วตัวนี้ก็มาชงกับดิถีวันที่เป็นกะอิงของเขาด้วยนะครับ ทำให้ในปีนี้ เดือนนี้เขาถูกรั้วประตูเหล็ก ที่หน้าบ้านเขาบานใหญ่แล้วล้มทับจนกรามหัก ซี่โครงหัก3ซี่ได้รับบาดเจ็บเลยนะครับ ถูกตัวนำตัวส่งโรงพยาบาลไปเลยนะครับ แต่พอปี65ปีนี้เขาหายดีเลยนะครับ ได้เจอเจ้าตัวเขาบอกเขาหายดีครับเขาเดินเหินปกติครับ เขาต้องรับการผ่าตัด นอนพักในโรงพยาบาลเป็นเดือนเลยครับกว่าจะหายนะครับ ครับคราวนี้เราก็มาดูนะครับดวงนี้ครับมันมีจุดพิเศษอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่เราควรจะรู้นะครับ ในดวงเนี่ยถ้าผู้หญิงเนี่ยถ้าเขามีดาวสามีมีกำลังนะครับ ไม่ว่าดิถีเขาแข็งดิถีอ่อนไม่ อันนี้เราไม่มองที่ดาวสามีครับ ดวงผู้หญิงเนี่ยเขาจะค้ำจุนให้สามี มีธุรกิจมีหน้าที่การงานตำแหน่งการงานที่ก้าวหน้ารุ่งเรืองได้เนี่ย ดวงผู้หญิงเขาต้องมีดาวสามีที่โดดเด่นนะครับ นี่ตัวนี้เป็นดาวสามีตัวนี้เป็นดาวสามีครับเขามีกำลังนะครับ แล้วคราวนี้เขามีชัยนะครับอันนี้เป็นชัยโคด้วยนะครับ หีบสมบัตินะครับ เขามีใช้มีกำลังด้วยนะครับเพียงแต่ดิถีเขาอ่อนนะครับ ใช้มันก็ให้กำเนิด ดาวสามีนะครับ ดินเกิดทองนะครับ ใช้ก็มีกำลังเขาบอกว่า เขาแต่งงานกับสามีมาครั้งแรกนะครับ สามีเขาไม่มีอะไรเลยนะไม่มีสมบัติอะไรเลยคือฐานะไม่ดีอ่ะสามีอ่ะแต่เจ้าตัวเขากับครอบครัวทั้งพ่อแม่ ของคนคนนี้เขามีฐานะดีนะครับ ตอนนี้อาศัยว่าสามีเขามีความรู้ความสามารถ ดีนะครับเพียงแต่ว่าฐานะ การเงินเขาไม่ดีนะครับ คือยากจนนะครับ เขาก็มาก่อร่างสร้างตัวจนกระทั่งเขา สามารถสร้างโรงงานขึ้นมาได้มีคนงานหลายสิบคนนะครับ ทำเกี่ยวกับพวก ผลิตเสาเข็มสามีเขาเป็นคนมีความสามารถมากนะครับใน สามารถที่จะ ทำโรงงานผลิตเสาเข็มสร้างบ้านได้นะครับแล้วพวก แผ่นปูพื้นบ้านเนี่ย แล้วเขาก็ คอยช่วยงานสามีเพราะว่าเขาก็อยู่ไม่ประจำออฟฟิศหรือที่ทำงานนะครับ เพราะว่าเขาชงนะครับดวงคนนี้ผู้หญิงอ่ะ ดังนั้นสามีเขาไปไหนเขาต้องไปด้วยกันนะครับไปเจรจาหาลูกค้าไปเจรจาพูด ไปหาลูกค้าไปคุยหาไปคุยธุรกิจอะไรพวกนี้เขาชงนะไหมในนี้เกี่ยว พบเกี่ยวเรื่องบ้านอยู่อาศัยนะครับและนี่ดาวสามีนะ อันนี้พบเจ้าตัวนะครับ คือตำแหน่งพบไอ้นี่พบสามี ไอ้นี่ดาวสามีนะครับ ตัวนี้เป็นธาตุทอง เป็นสวนะครับ เป็นชิกสวหมายถึงดาวสามีแล้วอยู่ในภพของบ้านนะครับบ้านอยู่อาศัยนะครับ ส่วนอันนี้ อิงนี่คือ ตัวเขานะครับหรือพี่น้องเขาเนี่ยครับ แปลความหมายจับซิงนะครับธาตุเดียวกันนะครับ แต่อยู่ในตำแหน่งของภพสามีนะครับพอชงปั๊บเขาต้องออกไปนอกบ้านติดต่อธุรกิจการค้ากับสามีไปไหนไปด้วยกันแล้วครับคืออยู่ไม่ติดบ้านครับ แล้วก็มีน้องสาวคอยดูแลกิจการแทนอีกคนหนึ่งช่วยธุรกิจกันนะครับธุรกิจเขาใหญ่โตครับโรงงานเขาก็ใหญ่พอสมควรนะครับมีคนงานหลายสิบคนเลยครับ สามีเขาเป็นคนเก่งมีความสามารถสูงนะครับ เพียงแต่ว่าฐานะไม่ดีพอได้ภรรยาที่มีฐานะดีก็ร่วมมือกันทำโรงงานขึ้นมาจนประสบความสำเร็จนะครับ นี่ครับนี่คือจุดที่ให้ดูนะครับ อันนี้เขาดวงนี้เขาเสียตรงที่ว่าเขาชงเลยครับทำให้สามีเขาอายุไม่ยืนครับ สามีเขาอายุ58ก็เสียแล้วนะครับ อยู่ไม่ถึง60เลยนะครับถ้าไม่ชงนี่สามีเขาน่าจะอยู่ได้อายุยืนยาวขึ้นนะครับ อันนี้เขาดีสวยดวงเขาสวยตรงที่เขาส่งเสริมสามีตรงนี้นะครับ ดาวสามีมีกำลังแล้วก็ มีใช้ไหมกำเนิดดาวสามีครับทำให้สามีเขามีกำลัง นะครับสามีเขามีความเจริญรุ่งเรืองเรื่องหน้าที่ตำแหน่งการงาน เพราะว่าดวงเขาส่งเสริมสามีนะครับดวงนี้ครับเป็นดวงส่งเสริมสามีแต่ว่า ตรงนี้เสียนิดหน่อยครับไปชงกับ ดาวสามีกับภพสามีด้วยถ้าไม่ชงนี่ สวยยิ่งกว่านี้เลยครับ วันนี้จะขอ คลิปนี้จะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ คือที่ผ่านมามีผู้ชมคลิปการอธิบายหลักการในการดูดวงจีนของผมนะครับ ซึ่งมีหลายคนติดต่อมาขอชีตเกี่ยวกับหลักการของดวงจีนในแต่ละตอนนะครับ เพื่อประกอบในการดูคลิปของผมนะครับ ซึ่งทั้งหมดมีอยู่90กว่าแผ่นนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับ 0816256285 นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ